เรื่อง อานิสงส์ของธรรมสี่ประการ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้ อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ธรรมสี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ การคบสัตบุรุษหนึ่ง การฟังสัทธรรมหนึ่ง การกระทำไว้ในใจโดยแยบคายหนึ่ง การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล ย่อมเป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอรหัตตผล ย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความไพบูลย์แห่งปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาหนาแน่น ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพบูลย์ ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญา ประมาณไม่ได้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดิน ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามาก ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบา ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริง ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคม ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้แล อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเป็นเครื่องชำแรกกิเลส ธรรมสี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ การคบสัตบุรุษหนึ่ง การฟังสัทธรรมหนึ่ง การกระทำไว้ในใจโดยแยบคายหนึ่ง การปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้แล อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาชำแรกกิเลส